เดี๋ยวนี้ในท้องถนนเวลาเราเดินไปมาจะสังเกตว่าเราไม่ค่อยเห็นคนใส่แว่นแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยต้องขอบคุณเทคโนโลยีที่ ทำให้มีการรักษาสายตาด้วยวิธีต่างๆขึ้นมา แล้วก็ทำให้คนเนี่ยพึ่งแว่นน้อยลงมากๆเลยนะคะ วิธีการรักษาสายตาเนี่ยทำได้ที่ 2 อวัยวะด้วยกันในตาเรานะคะ อวัยวะแรกคือกระจกตา และอวัยวะที่ 2 ก็คือที่เลนส์นะคะ การรักษาสายตาบนกระจกตานั้นก็แบ่งมี 4 อย่างนะคะ อย่างแรกคือการที่เราโรยเลเซอร์เนี่ยนะคะหลังจากที่เราขูดผิวกระจกตาด้านบน หรือชั้น epithelium ที่มีความหนาประมาณ 55 ไมครอน จากนั้นก็เจียระไนรักษาสายตาไป เรียกว่าวิธี PRK นะคะ วิธีที่ 2 เป็นเลสิกค่ะ เป็นเลสิกธรรมดาเลยนะคะ โดยการที่เราเปิดฝากระจกตาชั้นบนนะคะประมาณ 100-130 ไมครอน ด้วยการใช้ใบมีดทางการแพทย์นะคะ ซึ่งในปัจจุบันใบมีดนี้ชื่อว่า SBK เมื่อเราเปิดฝากระจกตาเรียบร้อยเหมือนเปิดสมุดหรือเปิดหนังสือ จากนั้นเราก็เจียระไนด้วย Excimer Laser แล้วรักษาสายตาตามการเจียระไนนั้น เช่น ค่าสายตา 200 ก็เจียระไนในค่า 200 ไดออปเตอร์ ค่าสายตา 800 ก็เจียระไนปรับรูปร่างเนี่ยใน 800 ไดออปเตอร์ จากนั้นก็ปิดฝากระจกตากลับ อันนี้เรียกว่าวิธีเลสิก SBK วิธีที่ 3 เป็นเลสิกค่ะ แต่ว่า up level ขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ คือเปิดฝากระจกตาด้วยเลเซอร์ค่ะ เลเซอร์ชนิดนี้ชื่อ Femtosecond Laser นะคะ เปิดฝากระจกตาแล้วเจียระไนด้วย Excimer Laser ตาม และวิธีที่ 4 ซึ่งเป็นวิธีใหม่เรียกว่า RelexSMILE ค่ะ ใช้เลเซอร์อย่างเดียว เจียระไนผิวกระจกตา สร้างสิ่งที่เรียกว่า lenticule แล้วเปิดแผลเล็กๆ มีขนาด 2 มิลลิเมตร ค่อยๆใช้มือหมอ ค่อยๆดึง lenticule นั้นออกมานะคะ 4 อย่างนี้เป็นการรักษาสายตาบนผิวกระจกตา ทีนี้อวัยวะที่ 2 ที่เราใช้ในการรักษาสายตานั้นก็คือเลนส์นะคะ และในปัจจุบันก็มีวิธีการอยู่ 2 วิธี อย่างแรกคือ ICL ค่ะ เป็นการใช้เลนส์ที่ทำจากพอลิเมอร์นะคะ เราจะตัดพอดีกับค่าสายตาเลยนะคะ อันนี้เนี่ยสมมติสั้น 1,000 ก็ตัดได้ 1,000 สั้น 1,000 เอียง 400 ก็สามารถตัดได้ และใช้เวลาตัดประมาณ 3-4 เดือน จากนั้นก็ผ่าตัดนะคะ แล้วก็ใช้เลนส์ตัวนี้สอดเข้าไปวางหน้าต่อเลนส์ตาธรรมชาติของเรานะ วิธีนี้เรียกว่า ICL จะเห็นว่าเราต้องมีความกว้างของช่องหน้าม่านตาที่เหมาะพอดีในการวางเลนส์ได้ และวิธีที่ 2 ที่ทำงานบนเลนส์ที่สำคัญ และอันนี้เราเจอใน วัยตั้งแต่อายุน้อยจนถึงอายุมาก คือการเอาเลนส์ตาออกแล้วใส่เลนส์แก้วตาเทียมไปคืน ซึ่งในปัจจุบันนะคะเลนส์แก้วตาเทียมก็มีการพัฒนามากมายเลยทำให้เราพึ่งแว่นน้อยลงได้ จะเห็นว่าวิธีการรักษาสายตาในปัจจุบันนั้นก็ล้ำสมัยมากนะคะ แล้วก็เราทำงานได้หลายที่ สมมุติว่าถ้าเราทำงานบนกระจกตาไม่ได้ด้วยกระจกตาบางเราก็ชิฟมาทำที่เลนส์สมมุติว่าช่องหน้าม่านตาไม่พอแต่กระจกตาหนา เราก็มาทำที่กระจกตา ดังนั้นการมาตรวจละเอียดนั้นจึงสำคัญมาก ความรู้ดีๆเกิดขึ้นที่นี่ค่ะ ดร.ตุลยา Community นะคะนำความรู้เกี่ยวกับการรักษาสายตามาให้ทุกท่าน และหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จาก YouTube เหล่านี้นะคะ วันนี้หมอขอลาไปก่อนค่ะ เราพบกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ